ปัจจุบันโรคสมองเสื่อมเป็นโรคที่พบมากขึ้นในผู้สูงอายุ พบว่ามีอาการผิดปกติได้หลากหลาย เช่น การลืมของ การทำของหาย การลืมเรื่องราวที่เพิ่งเกิดขึ้น และพฤติกรรมที่ผิดปกติ หากคุณคิดว่าคุณมีอาการผิดปกติ หรือคนใกล้ชิดคุณมีอาการผิดปกติ อย่ารีรอที่จะเข้ามารับการตรวจวินิจฉัย เพื่อให้ได้รับการรักษาที่รวดเร็ว ปัจจุบันการวินิจฉัยโรคสมองเสื่อมอัลไซเมอร์ต้องอาศัยหลายขั้นตอน ได้แก่การซักประวัติตรวจร่างกายทางระบบประสาทสมอง การตรวจเลือดและการเอ็กซเรย์สมอง เพื่อทำการวินิจฉัยให้ได้อย่างแม่นยำ อย่างไรก็ตามในปัจจุบันมีการเจาะเลือดเพื่อช่วยในการหาสารโอลิโกเมอไรซ์อะไมลอยด์เบต้าซึ่งสัมพันธ์กับการผิดปกติของโปรตีนที่สะสมในสมองในโรคอัลไซเมอร์ ซึ่งเป็นการตรวจที่ง่าย ช่วยให้เราตรวจพบความผิดปกติแม้การตรวจทางระบบประสาทและเอ็กซเรย์เป็นปกติก็ตาม หากคุณหรือคนในครอบครัวมีอาการผิดปกติด้านความจำหรือพฤติกรรมที่ผิดปกติ อย่ารอช้าที่จะเข้ามาตรวจวินิจฉัย